ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเครื่องเพื่อติดผู้ป่วยรายถัดไปนะคะ ก่อนอื่นเราต้องกดที่คำว่า erase all and prepare for new patient เนื่องจากว่าข้อมูลเดิมค่ะจะมีของคนไข้คนเก่าอยู่ เราก็ต้องมีการเตรียมเครื่องโดยใส่ patient ID หรือ HN number date of birth นะคะ โดยใช้ปีเป็นปีคศนะคะ แล้วก็ใส่ name ของคนไข้ใส่ชื่อนามสกุล เลือกเพศนะคะ เลือกเหตุผลของการติดว่าเราติดเพราะอะไรนะคะ หรือสามารถเขียนโน้ตได้นะคะว่า รายนี้ต้องการทำอะไรนะคะ ส่วนมาที่ recording time นะ recording length นะคะ ก็คือจำนวนวันที่คุณหมอต้องการติดคนไข้ได้สูงสุดถึง 7 วันนะคะ โดยการคิดค่า report ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับที่คุณหมอกดเลือกจำนวนวันนี้แหละค่ะ แล้วก็เลือกต่อนะคะว่าคนไข้คนรายนี้ใส่ pacemaker ไหมนะคะ แล้วก็ sample rate นะคะ ก็จะอยู่ที่ 256 Hz นะคะ เป็นค่าเริ่มต้น แล้วก็ save to device ค่ะ ในกรณี ก็จะเห็นข้อมูลคนไข้ขึ้นโชว์นะคะ ตรง patient information ในกรณีที่มีข้อมูลคนไข้ไม่ถูกต้องสามารถกด edit ได้นะคะ แต่การ edit นี้ต้อง edit ก่อนที่จะ upload หรือ order Holter นะคะ เพื่อป้องกันความสับสนเนาะ โดยเครื่อง Cortrium เนี้ยค่ะ ก็จะมี memory อยู่ที่7 GB คุณหมอก็จะสามารถเห็นสเปคของเครื่องว่าตอนนี้ใช้ memory ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ทุกครั้งที่มีการอัปโหลดตรงนี้ค่ะ ขึ้นคลาวด์แล้ว เราก็มีการ erase แล้วค่ะ memory ก็จะกลับมาเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ชาร์จนะคะ ก็คือหมายถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ค่ะ โดยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็ถ้าคุณหมอใช้หมดสามารถชาร์จให้เต็มได้ภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการชาร์จนะคะ เมื่อเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ถอดเครื่องนะคะ โดยกด Safety Unplug Device เพื่อการเป็นการถอดเครื่องอย่างปลอดภัยนะคะ